มาครับพี่น้องมาซ่อมหน่อกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม นี่เดี๋ยวลงซ่อมปลูก ตรงนี้แหละครับผม นี่ พี่น้อง ขุดหลุมลงไปให้ได้ลิฟต์ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ขุดปลูกซ่อม ครับผม ก็บ่ เชิงว่าบ่ยากบ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ถ่ายให้ เบิ่งประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ซ่อมหน่อในแปลงกล้วยครับผมพี่น้อง ร่วมๆกับ พันต้นนะครับนะพี่น้องนะ สอง ร่วมๆกัน 3 ไร่ครับผมพี่น้อง 2-3 ไร่ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม